เกมนี้มีชื่อว่า Ghosttown เกมนี้ทำโดย Delete สองพันสิบหก อืม เพลงก็ใช้ได้นะ เป็นเกมที่ไปเจอได้ในเกมโจแล้วก็เป็นเกมที่เก่ามาก ไม่ได้คิดอะไรมากจะมาอัดเกมนี้ แต่ว่ามันน่าสนใจดีก็เลยจะลองเล่นหน่อย ดูจากตัวที่อยู่ด้านขวาก็ อืม น่าสนใจอยู่นะ เป็นรูปร่างที่แปลกดี ไม่ได้ตั้งใจจะมาอัดคลิปแต่บรรยากาศมันดี ถ้าคุณได้ยินเสียงฝนก็ไม่ต้องแปลกใจ <laughs> ฝนตกเม็ดใหญ่ด้วย สุดยอดมาก โอเค เรามาเริ่มกันเลย โอ้ เปิดมาด้วยภาษาแปลกๆ อ่าอะไร เอ่อ ตัวหนังสือมัน ฉันอยากจะรู้เหมือนกันนะว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่ ทำไมพื้นมันเป็นอย่างนี้วะ เอ๋ทำไมมีตัวหนังสือเยอะ กูแปลไม่ทัน ที่นี่ดูไม่ปลอดภัยเลย ก็นรกอยู่นี่ อะไรของมันวะ ดูจากบรรยากาศก็ค่อนข้างแปลกๆเลย โอ้ my gosh ทำไมพื้นมันเป็นรูอย่างนี้วะเนี่ย ฮัลโหล แสงอะไรแดงๆอ่ะ อันนี้มีแสงแดงๆ เกมนี้วิ่งได้นะ อืม ก็โอเค ทำไมพื้นมันเป็นอย่างนี้วะ พื้นมันเป็นแบบ obby อืม โดด โดด โอเค ไม่ยาก เกมนี้โดดได้ด้วย เจ๋ง นี่คือตอนที่หนึ่ง เราต้องเก็บ เอ่อ ไม้กางเขนสามอันคืออะไรวะ ไม่รู้เหมือนกัน โอเค ปึ๊บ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  มีอะไรไหม เพลงมันเงียบจังเลย ลืมปรับเสียงเกมอีกละ ถ้าคลิปมันเงียบเกินไปก็ขอโทษด้วย <laughs> ไม่ได้ปรับเสียงเกมไว้ก่อน ลืมเช็คอีกที อืม โห พื้นเป็นรูเต็มไปหมดเลยเนี่ย นี่ถ้าเดินพลาดตกลงไปนี่แย่แน่ๆ โอเค คือเทคที่มันพูดมานี่ไม่ต้องสนใจแล้วกัน เพราะว่ามันค่อนข้างเยอะเลย ไม้กางเขนเต็มเลย แต่เรายังไม่เห็นตัวอะไรเลย ฮัลโหล มีใครอยู่ไหม เงียบเหงามากเลยที่นี่ สมชื่อเกมจริงเลย Ghosttown มันจะไม่มีอะไรแบบ intense อุ๊ย แต๊ก เก็บไปแล้วหนึ่งแล้วไงต่อ อุ๊ย อีกอัน โอเคเลยอันเดียว มีบางอย่างที่แย่มาก ฉันไม่สามารถ อุ๊ย โอ้ episode สอง เฮ้ย อะไรวะน่ะ เฮ้ย what the fuck โอ้โห นี่ตัวที่เราตามหา ทำไมหน้าตามันเหมือนสเลดีน่าเลยวะ โอเค หืม สองตัวด้วย ชิบหายละ เยอะละ โอเค มันเหมือนแต่ละ episode มันจะมีตัวออกมานะ ปึ๊บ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  โอ้โห มันทะลุดินได้ด้วยอ่ะ แย่แล้วไง ชิบหายละ จะหนียังไงวะเนี่ย อืม เกมนี้วิ่งได้เรื่อยๆนะ อืม ไม่ใช่ อยู่ไหนวะ ตัวมันอยู่ไหนวะ ไม่เห็นเห็นเลย ชิบหายละ โอ้ยโอ้ย พื้น พื้นเป็นรูหมดละ เฮ้ย นี่ไง เก็บสิ โอเค โอ้ โอ้ย เตะกล่อง โอ้ โอเค ตอนแรกนึกว่าเกมมันจะน่าเบื่อละ มีอะไรตื่นเต้นสักที โอ้โห พื้นเป็นรู ตื่นเต้นเพราะพื้นเป็นรู หลบยังไงนะเฮ้ย โอ้ my gosh โอ้ my god ไหนว่าตัว ไม่เห็นตัวเลยอะ แย่แล้วไง ไม่เห็นตัวแล้วจะสู้ยังไงวะเนี่ย โอ้ภาพโคตรมืดเลย มองยากนั่นแหละภาพมันมัวมัวอย่างเงี้ยไม่รู้ ไม่มีเหรอ ไม่มีเหรอ แล้วอีกอันอยู่ไหนวะ เสียงอะไรวะ เฮ้ย มันมาแล้วมันมา เฮ้ย นี่ไง แจมแจมอุ้ย episode สาม โอ้เชียละ เอ่อ เหนียวไม่ได้ โอเคโหซับมึงเร็วมาก แปลไม่ทันเว้ย โอ้ยเสียงอุ้ยอุ้ยอุ้ยขนลุกว่ะทำไมขนลุกว่าเกมอย่างนี้ มันไม่ควรจะขนลุกซะหน่อย โอ้ my gosh มันมีกี่ episode กันแน่นะ ไม่รู้จะเล่นโอ้โห มาไวนะเนี่ย เฮ้ย นี่ไง เก็บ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  ไม่รู้ว่าโดนผีจะเป็นยังไงนะ อยากลองโดนเหมือนกัน จะได้ระวังรอบหน้า มัน มันจะไม่อยู่กับ เสียงข้างหลังเลยอุ้ยเยอะจังวะ ไม่ผี เสียงเสียงเสียง มันจะมีเสียงหึ่งหึ่งเสียงหึ่งหึ่งลอยมา ไปแล้ว ถ้าคลิปนี้พูดไม่รู้เรื่องก็ว้า เฮ้ย ตกใจทำไมวะ โอ้โห มันเร็วมาก มันเร็วขึ้นปะเนี่ย มันเร็วขึ้นเลย โอ้ my god ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เมื่อกี้กลับโดนไปละ งงว่ะ งงกับทางมันนั่นแหละ ทิศทางมันประหลาดมาก ทำไมเราต้องมาเก็บ ไม้กางเขน ทำไมด้วยนะ โหอันนี้สุดยอดมาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ถึง ปึ๊บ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  มาจากทางไหน ไม่เห็นตัวมันเลยอะ ผีเกมนี้มุดดิน เฮ้ย ไม่ถึงอ่ะ เฮ้ย อ๋อ โดนแล้วเลือดลด อ๋ออ๋ออ๋อเข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว เคลียร์เคลียร์มันมีหลอดเลือดอยู่ไม่ทันสังเกต โอ้ my god โอ้โห ผีอย่างเยอะเลย Ghosttown จริงๆ โคตรดุ แต่จะเชื่อ แล้วแผนที่มันสุ่มเรื่อยๆเลยนะ มันจะเหมือนกันแค่บางช่วงด้วย อะไรวะเนี่ย โอ้โห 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 มันโดนละ โดนแล้วจะตายเลยไม่รู้หรือเปล่านะ ไหนวะ โอ้โห ผีโคตรดุเลย นี่มันเมืองผีดุ โอ้ my gosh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  มันจะอยู่ในบ้าน มันจะอยู่ในบ้านที่มันเป็น เป็น ประมาณนี้ มันจะอยู่ในบ้านแอบบ้านแบบ ปิดมิดชิดซะส่วนใหญ่เอ้ย ตรงนี้ก็มีนี่หว่า เสียงมานะ เก็บเสียงเฮ้ยอุ้ย เสียงมาแล้ว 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 เกือบเกือบเกือบโห มีบอ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่มี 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 เสียงอยู่หลังเลย เสียงเต็มหลังเลย อย่านะ โอ้โห เนียนไปหมด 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 ปึ๊บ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  อย่านะ อย่าไม่โล ไม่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 โอ้ my god กลับมาที่เดิมอีกแล้ว แล้วตรงไหนที่ไม่สำรวจ แถวนี้เปล่าเป็นไปได้แถวนี้ โอ้ตรงนี้ยังโล่งเลย ไอ้เกมก็ intense อยู่นะ ตอนแรกคิดว่าเกมมันจะเงียบๆน่าเบื่อน่าเบื่อนะ เกมมันตื่นเต้นอยู่นะ เสียงเต็มหลังเลย เสียงงึงหึง โอ้ยเนาะ จันอยู่ไหนเนาะ หายากนะเนี่ย นี่มาแล้ว เคโดด โอ้ เดาไม่ออกเลยว่าตรงไหนเป็นรู ตรงไหนไม่เป็นรู ไม่มีเลยเหรอ แย่ละ ไปไหนดิ แอบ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 แล้วกัน ปึ๊บ ต้องเลาะไป โดดถึงอยู่หรอกโอ้เราโดดสูงอยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ โอ้ my gosh ไม่เจออะไรเลยเหรอ ผีเกมนี้ตีแรงมาก เฮ้ย โอ้โห หืม ตรงหน้าเลย ฉึกเต็มหน้าเลย โอ้โห โดนผีแทง โอ้ my god อย่ามานะ ฮึบ โอ้ นี่ไง แถวนี้มีบ้าน โอ้ มีไหม ไม่มี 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 อย่า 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 เฮ้ย ตกอีกแล้ว เกลียดจริงๆเลย ทำไมต้องทำให้พื้นเป็นรูด้วยวะ มันอาจจะมีนัยยะอะไรสักอย่างก็ได้ทำให้พื้นเป็นรูไง เป็น เฮ้ย เห็นหัว โอ้ย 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 เจ็บเว้ย อืม เจ็บเหลือเกินนะ หู เยอะจังวะ เก็บเถอะ เฮ้ย เกือบ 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 ลุ้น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  ตื่นเต้นมาก มันจะมีกี่ episode กันแน่นะ โอ้ย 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 เต็มหลังเลย โอ้ย มีไหม ไม่มี ทีนี้ไม่มีสำรวจ บ้านมันชิดๆกันไปหมดเลย เสียง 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 ดูไม่ออกนะว่าตรงไหนมี ไม่มี มันไม่มีบอกจุด จริงจังก็มันหากระดาษ เหมือนหาของนี่นั่นแหละ เสียงมาข้างๆเลย โอ้โห ชิบหายละ ชิบหายแล้ว เอ๊ะ เงาตัวมันไม่ใช่ ไม่มีเลยเหรอ หืม ลัดไปเลย เสียงข้างหลังเต็มเลย ไม่รู้เสียงในคลิปจะได้ยินหรือเปล่านะ แต่สัมผัสได้เลยว่ามีเสียง เสียงข้างหลัง เสียงมันขู่อยู่ข้างหลังอยู่ เสียงหึ่งหึ่ง พึบพึบพึบ โอ้ย ยุ่งยากเหลือเกิน พื้นเป็นรูอย่างเงี้ย โอ้ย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 ถอยหลังได้เนี่ย มันยากอยู่นะ นั่นไง เริ่มเริ่มเริ่มเบื่อละ แหม ช่องนี้ เกมคุณภาพไม่เล่น เล่นแต่เกมอะไรไม่รู้ คุณภาพสุ่มเอา สนุกไม่ว่า สนุกไม่สนุก ว่าไม่ว่ากัน โอ้ย ตอดแรงมากเลยนะ ตอดทีละเจ็ดตอดทีละเท่าไหร่วะ เลือดมันเหมือนบังคับตายเลยอ่ะ เจ็บนะ เจ็บมากๆเลย โอเค ตอนนี้ฝนเงียบละ เพิ่มเพิ่ม อุ้ย โอ้ยเนาะ นี่ไง สามอันนี่สามอันนี่สามอัน บ้านนี้บ้านนี้มายัง เดี๋ยวมาแล้วมาแล้ว หาไม่ค่อยเป็น หาไม่ค่อยเป็นแบบแผนเลย หาแบบ สุ่มไปเรื่อย เอ้ย เจออีกแล้ว อันสุดท้าย อันสองอันสุดท้ายเนี่ยมันต้องยากแน่ๆเลย ไม่ใช่ยากหรอก มันต้องหายากมากแน่ๆเลย แบบมันงงๆนะนะ พื้นที่มันเป็นซ้ำไปซ้ำมาไงไม่รู้ เฮ้ย เฮ้ย นี่ไง อุ๊ย อันเดียว อันเดียว ขอละบ้านนี้มีเหอะ เฮ้ย จริงด้วย โอ้โห สิบเอ็ดอัน เกือบตก โอ้ย โอ้โห แรงมาก ตีอย่างแรงเลย บ้านนี้ บ้านนี้เข้าไม่ได้
Two thousand years later.
รอบนี้สี่อัน มี episode สี่ได้ มันมีกี่ episode กันแน่วะ คนอื่นเขาเล่นยังไงให้ตื่นเต้นนะ โอ้โห โดนอะไรตีวะ ตีแรงยัง มันตีแรงกว่าเดิมนะเนี่ย ตอนนั้นตีเจ็ดสิบ แย่ละ โอ้ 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 ปล่อยเหอะ ปล่อยกูเถอะ โอ้ย กูต้องทรมานเหมือนพวกมึงใช่ไหมเนี่ย ไม่มี อื้อหือ เยี่ยมเลย ผีมันตีแรงกว่าเดิมนะเนี่ย ทำเป็นเล่นไป แล้วมัน มัน warp มันในจุดที่แบบ ปึ๊บ warp มาในจุดที่แบบเราคาดไม่ถึงด้วยนะ โอ้ โอ้ โอ้ย เจ็บ เจ็บปวดมาก โอ้ย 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 เจ็บปวด เฮ้ย ไม่มีเสียง เออ เออ อีกอันเดียว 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 มันจะจบไหมเนี่ย แล้วมันเป็นเกมเล่นไปเรื่อยๆเนี่ย โอเค ตกใจตลอด โอ้โห พื้น เราต้องรีบๆด้วยนะ ถ้าเราอยู่เฉยๆก็ก็ไม่ได้ อุ๊ยเตะกล่องเลย เฮ้ย นี่ไง เก็บสิ โอ้โห มี มีกี่ episode เนี่ย มันจะเอาจนกูตายเลยใช่ไหมภายใน one shot เนี่ย มันจะเอา one shot ให้ได้เลยใช่ไหมโอเค เริ่มเดา pattern มันได้ละ มันจะอยู่ในบ้านปิดๆ บ้านที่ปิดๆ บ้านที่ปิดๆ ไม่ก็บ้านแบบกึ่งปิดกึ่งเปิด มันไม่ค่อยอยู่ที่โล่ง ถ้ามันอยู่ที่โล่งก็ใจใจร้ายไปหน่อย โอเคตอนนี้เราจะเริ่มจากทางขวากัน บ้านแต่ละจุดมันก็หันแปลกๆกันนะ ยังไง เริ่มเริ่มเดา pattern ได้ละ เริ่มเริ่มรู้ trick ละ อุ้ย เก็บดิ เก็บสิ โอ้โห ตีแรงกว่าเดิมอีก ตีทีละห้าสิบ ทางตันปะเนี่ย ไม่ตันนะ อย่านะ ไปละ มัน มันต้องเอาจนถึงช่วงที่มัน one shot ได้เลยอะแบบโดน one hit เลยอะ นี่แค่ two hit นะ โอ้ย เจ็บ เจ็บมาก โคตรเจ็บเลย เลือดเลยห้าสิบ อย่ามานะ อย่านะ ดีที่ดีที่มัน ดีที่มันตีแรงขึ้น แต่มันยัง มันยังวิ่งช้าอยู่ มันยังลอยมาช้าอยู่ ก็ยังดีอยู่ นี่ถ้ามันลอยมาเร็วด้วยจะแย่มากเลย แบบ แดชมาเลยอะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยกล่องกล่อง อย่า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  เฮ้ย มาแล้ว ตรงนี้มาแล้ว ตรงนี้มาแล้ว เรา เราต้องเข้าไปข้างในละ อย่าโผล่มานะ อย่าโผล่มานะ อย่าพุ่งขึ้นมานะ พุ่งมาโกรธนะ วิ่งไปก็เพลินดีนะ วิ่งไปวิ่งมา แต่มันก็เวียนหัวอยู่หรอก มันงงๆเฮ้ย โอ้โห สิบอัน กูเซ็ง เกมมันไม่มีอะไรมาก เพราะฉะนั้นคลิปนี้จะปิดแบบเงียบๆไปแล้วกัน ปิดแบบเงียบๆ เงียบๆ เงียบ